บริษัท ดองกิ ประเทศไทย จำกัด ร้านค้าอันดับหนึ่งด้านสินค้าประเภทของใช้และอาหารคุณภาพดีนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เดินหน้ารุกตลาดต่างจังหวัด ขยายตลาดสู่โซนภาคตะวันออกเต็มตัว ด้วยการเปิดตัว ดอง ดอง ดองกิ สาขาที่ หก สาขาเจพาร์ค ศรีราชา ซึ่งเป็นสาขาแรกในต่างจังหวัดของดองกิในประเทศไทย พร้อมเปิดตัว SEN SEN SUSHI ร้านซูชิที่ดำเนินการโดยดอง ดอง ดองกิ สาขาแรกในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
あの郊外、バンコクから出た店舗というのは非常にあの管理が難しくなるので、あの私たちの合弁先様である、えー、サハ様の土地であったことからも、非常にあの協力していただける部分からという点と、あとはやはりあのシラチャという土地の観光、産業
観光産業
の部分も非常にあのお住まいの方々が多いことから、あのこの地に出店を決めました。
ก็คือก่อนอื่นเลยครับ อย่างแรกก็คืออันเนี้ยเป็นครั้งแรกเนาะที่เราออกมานอกกรุงเทพนะครับ ก็คือเรามองว่าเรื่องของการ support เอยอะไรเอยเนี่ยอาจจะยังยากอยู่นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือเป็นพื้นที่ของทางสหพัฒน์ซึ่งเป็นอ่าเป็น joint venture กับเราอยู่แล้วนะครับซึ่งก็คือเราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีในทุกๆด้านนะครับ ก็คือมันก็ตรงเนี้ยก็จะช่วยเราด้วยในการที่จะขยายสาขามานอกกรุงเทพนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับก็คือศรีราชาที่ทุกท่านรู้อ่าทราบดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือตรงเนี้ยเราอ่าเป็นพื้นที่ที่มีทั้งเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็เป็นแหล่งผลิตนะครับ แหล่งโรงงานต่างๆนะครับ แล้วก็มีคนญี่ปุ่นเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราก็เลยเลือกที่เนี่ยเป็นที่แรกที่นอกเหนืออ่านอกจากกรุงเทพ
今回はあの動物園のようなイメージ、まあ、もともとがあのドンドンドンキはあ日本の店舗はジャングルをイメージしてますので、まあ、それに関連して、えーあの動物園をコンセプトにして、あの装飾しています。
はいはいก็คือของที่ญี่ปุ่นนะครับเขาจะแต่งเป็นสไตล์อ่าเป็นป่าๆนะครับก็จะมีอ่าพวกต้นไม้เอยอะไรเอยใช่ไหมครับของที่เนี่ยเรา adapt มานิดนึงเราทำที่เนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์สวนสัตว์ครับผม
あの違うところというのは大きくはないと思っています。ただ、新しい試みとして、あの生鮮
先生
の商品に関しては、あのリリースでもお伝えしましたが、あの人気の極み食パン、黄色や、えー、牛串、和牛串や、あ新しくあの寿司バイキングをあの取り入れて展開しています。
ครับก็คือของที่เนี่ยครับถ้าพูดถึงเรื่องขนาดอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่ที่สุดก็จริงแต่ว่าก็คือเรามีเรื่องของอาหารสดอะครับหลายๆอย่างที่เข้ามาเติมนะครับที่นี่อ่าเราก็จะมีพวกของทานที่อ่าที่เรามาเริ่มที่นี่ด้วยครับอย่างเช่นอ่าพวกที่เป็นตัว ตัวเนื้อเสียบไม้เอยอะไรเอยเราก็จะมีส่วนซูชิซูชิอะครับที่อ่าเรา adapt มาปกติเป็นกล่องใช่ไหมทีนี้ก็คือลูกค้าสามารถเลือกเป็นคำนะครับได้ด้วย
あーバンコクと、バンコクでも買えるものが、あのーシーラチャでも買えるというのが、あの、私たちがやるべきことだと思っております。
ครับอ๋อขอเสริมนิดนึงก็คือเมื่อกี้จะมีเรื่องของตัวขนมปังด้วยนะครับที่ว่ามิของเราแล้วก็ของที่เนี้ยก็คือที่คุณไปตามร้านที่กรุงเทพนะครับที่นั่นมีอะไรที่นี่ก็คือเสิร์ฟให้คุณได้เหมือนกันครับผม
はい。あのー今まで、あのーバンコクの方に足を運んで、あのーご来店いただいているお客様が非常に多くいらっしゃいました。また、ライオンなど、お遠くのお場所にお住まいのお客様が、より多く、あのー日本の商品にあー触れていただけるように、あのー頑張ってお店を出しましたので、ぜひ、あの、お近くに寄っていただいた際には、どんどんドンキにお越しいただければと思いますので、お待ちしております。
ครับก็ก่อนหน้านี้นะครับก็คิดว่าทุกท่านเนี่ยถ้าจะไปร้านเราเนี่ยก็จะต้องเข้าไปในเมืองเลยถูกไหมครับก็จะมีเรื่องของรถติดเอยอะไรเอยนะครับก็ตอนเนี้ยเราอ่าออกมาตรงนี้แล้วนะครับก็คือเข้ามาขยับเข้ามาใกล้ทุกคนมากขึ้นแล้วนะครับก็อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีลูกค้าท่านไหนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงหรือระยองอะไรเงี้ยครับก็คืออ่าจะรบกวนก็นะครับก็มาเยี่ยมชมเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้มีแผนในอนาคตต่อไปเรื่อยๆครับผม
สำหรับดองดองดองกิสาขาที่ หก นี้ พร้อมเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบแล้ว ณ ชั้น สอง อาคารใหม่ โซนนิวทาวน์ เจพาร์ค ศรีราชา นิฮนมูระ คอมมูนิตี้มอลล์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี